สวัสดีค่ะกลับมาพบข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันปรือมังมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ มีเมฆมากเลยค่ะ ปกคลุมบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประเทศเมียนมาและก็ ทะเลอันดามันค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพลาค่ะ เวลาที่ 10ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดปัตตานีสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสค่ะ ส่วน และก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ปกคลุมบริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราชค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ 32.8 องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ 21.1 องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ มาดูข้อมูลฝนค่ะของสถานีอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของแรกว่าค่ะ จนถึงเวลา 7 โมงเช้าวันนี้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ 31.8 มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ค่ะมาดูประกาศเตือนฉบับที่ 4ค่ะ เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และก็คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยค่ะ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะ มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนล่างและก็ประเทศมาเลเซียค่ะ ประกอบกับมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะทำให้ในช่วงวันที่4ถึง5ธันวาคมค่ะบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนครศรีธรรมราชค่ะจะมีฝนหนักบางแห่งค่ะ แล้วก็บริเวณจังหวัดปัตตาลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสค่ะ จะมีฝนหนักหลายพื้นที่และก็มีฝนหนักมากบางแห่งค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ และก็ฝนที่ตกสะสม และก็ลมกระโชกแรงด้วยค่ะ ซึ่งอาจทำให้พื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และก็ ดินโคลนถล่มค่ะบริเวณที่ลาดเชิงเขาค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะมีกำลังแรงค่ะทะเลมีคลื่นสูง2 ถึง 3 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และการหลีกเลี่ยงบริเวณฝนที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ส่วนเรือเล็กนะคะย้ำว่าเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างค่ะก็ขอให้งดออกจากฝั่งในช่วงวันที่4ถึง5ธันวาคมนี้ด้วยค่ะ เมื่อดูข้อมูลกันแล้วก็มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะโดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคค่ะแล้วก็มาดูเป็นรายจังหวัดค่ะเป็นจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ10ของพื้นที่ค่ะเรียนจังหวัดชุมพรค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ20ของพื้นที่ค่ะเรียนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะส่วนบริเวณจังหวัดปัตตานีสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ70ของพื้นที่เลยค่ะและก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง 20-25 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 28-33 องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะวันนี้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไปค่ะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะคลื่นก็จะสูงมากกว่า2 เมตรค่ะส่วนอ่าวไทยตอนล่างค่ะตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงมาค่ะจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า3 เมตรค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศในระหว่าง7วันข้างหน้าค่ะวันที่4ถึง10ธันวาคมค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะวันที่4ถึงวันที่7ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่และก็มีฝนหนักบางแห่งในช่วงวันที่4ถึง5ธันวาคมค่ะส่วนวันที่9ถึง10ค่ะจะมีฝนลดลงค่ะอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ20ถึง30ของพื้นที่ค่ะมาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างกันบ้างค่ะวันที่4ถึง6ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ถึง70ของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนัก ตึงหนักมากบางพื้นที่ค่ะส่วนวันที่7ถึงวันที่10ค่ะจะมีฝนลดลงอยู่ในช่วง อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ30ถึง40ของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน